สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากสถานทูตชิลีแห่งราชอาณาจักรไทย
วันนี้เนื่องในโอกาสวันภาษาไทยแห่งชาติ พวกเราจะพาทุกคนมาสัมภาษณ์พี่ๆในสถานทูตชิลี เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยกัน
จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ คุณช่วยแนะนำตัวเป็นภาษาไทยให้เรารู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ผมชื่อปาตริซิโอ
ผมชื่อดาวิด or David.
ฉันชื่อโลเรนา
ชื่อพิชมนประกอบมิตรนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อพิชชี่นะคะ
ผมชินวัฒน์เทนศรียุคนะครับ จากสถานทูตชิลีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
สำหรับคำในภาษาไทยที่ชอบนะคะสำหรับพี่ก็คือคำว่าสามัคคีค่ะสามัคคีทุกๆคนอาจจะเคยได้ยินสามัคคีคือพลังใช่ไหมคะทำไมพี่ถึงชอบคำว่าสามัคคี เพราะว่าพี่รู้สึกว่าคำว่าสามัคคีเนี่ยเป็นพื้นฐานของความสำเร็จของใครหลาย ๆ คนของประเทศชาติหลาย ๆ ประเทศชาติคำว่าสามัคคีเนี่ยพี่มองว่ามันควรจะมีตั้งแต่ระดับครอบครัว แล้วก็ต่อมาก็คือในที่ทำงาน อย่างเช่นในสถานทูตชิลีของเราเนี่ยเราก็มีความสามัคคีกัน เป็นสถานทูตเล็ก ๆ แต่ว่าภายในสถานทูตเนี่ยเรามีความสามัคคีกันมีอะไรเราช่วยกัน แล้วก็นอกจากในเรื่องของการทำงานแล้วพี่มองว่าความสามัคคีกันก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับคนในสังคมเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคนในสังคมหรือประเทศชาติใด ๆเนี่ยมีความสามัคคีกัน ก็จะทำให้ประเทศชาติพัฒนาไปข้างหน้าได้
ตอนนี้เราก็จะฮิตกันคำว่าทำถึงนะครับ
ทำถึงแปลว่าอะไรคะ
ก็จะแปลว่าทำได้ดีเหนือความคาดหมายนั่นเองครับพูดตามอีกครั้งนะครับทำถึง
ทำถึง
เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
ใช่ ภาษาไทยช่วยให้เราเข้าใจความเป็นไทยมากขึ้น
ภาษาไทยพัฒนาให้พวกเราได้รู้จักกับคนไทย และวัฒนธรรมไทยมากขึ้น
การเรียนภาษาไทยจึงเป็นหัวใจของความเป็นไทย
สุขสันต์วันภาษาไทยแห่งชาติ เย้